เป็นตะคริวที่น่องบ่อยให้คุณทำตามท่านี้ครับ เริ่มจากนะครับเอาปลายเท้านะครับ ผมมาวางบนผนังกำแพงนะครับ จากนั้นเข่าเหยียดตรงโน้มตัวไปข้างหน้า ค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีนะครับทำซ้ำประมาณ 10-20 รอบครับท่าต่อมานะครับผมให้เราอยู่ในท่าวิดพื้นนะครับผมเอาขาข้างที่คุณต้องการบริหารอยู่ด้านล่างนะครับผมส่วนขาข้างหนึ่งให้คล้องไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับจากนั้นให้เรากดส้นเท้าลงมาข้างล่าง แล้วก็ปล่อยเห็นไหมเอ่ยอีกรอบนะครับผมนะฮะโอเคขาต้องการที่บริหารอยู่ด้านล่างนะครับขอขาข้างหนึ่งนะครับอยู่ด้านบนดึงไปข้างล่างอย่างนี้แล้วก็ปล่อย ดึงกดลงไปข้างล่างอย่างนี้แล้วก็ปล่อย นะครับอาจจะค้างไว้มาสัก15วินาทีได้นะครับต่อมานะครับผมให้เราฝึกกำลังกล้ามเนื้อที่บริเวณช่วงน่องนะครับให้เรายกส้นเขย่งเท้าขึ้น แล้วก็ปล่อยนะครับทำประมาณ 10-20 ครั้งนะครับตอนจังหวะขึ้นและลงให้ทำช้าๆนะครับผมจากนั้นให้เรานะครับผมถ่างน้ำหนักไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมแล้วเขย่งขึ้น นะครับแล้วก็ลง แล้วจากนั้นโยกไปด้านหนึ่งนะครับผมถ่างน้ำหนักไปด้านหนึ่งแล้วก็เขย่งขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงได้นะครับทำซ้ำ 10-20 ครั้งนะครับ